สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาผลลบแบบมีการกระจายนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เจ็ดสิบ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสาม การหาผลลบของจำนวนสามจำนวน ข้อหนึ่ง หาผลลบ มีตัวอย่างมาให้ ห้าร้อยสิบห้า ลบ สามร้อยเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วิธีทำตัวตั้ง ห้าร้อยสิบห้า ตัวลบ สามร้อยเก้า ทำการลบหลักหน่วย ห้าลบเก้าไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบห้า หนึ่งให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือศูนย์ สิบห้าลบเก้าเหลือหก ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบสามเหลือสอง เราก็จะได้ตัวตั้งก็คือลบกันแล้วนะคะ เหลือสองร้อยหก แล้วนำหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามาทำการลบต่อค่ะ หกลบห้าเหลือหนึ่ง ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบ หนึ่ง อ่ะ สองให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่ง สิบลบสี่เหลือหก หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ตอบหกสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง สี่ร้อย ลบหกสิบห้า ลบหนึ่งร้อยเก้า วิธีทำตัวตั้ง สี่ร้อย ตัวลบ หกสิบห้า ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ศูนย์ไปยืมหลักหน้า หลักหน้าไม่มีให้ขอยืมนะคะ ศูนย์ไปยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบ สี่ ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ สาม ต่อไป มีอยู่ศูนย์ไปขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ สิบ ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ เก้า ทำการลบหลักหน่วย สิบลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือ ห้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ เก้า ลบด้วยหก หกแล้วนับให้ถึงเก้า หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย สามไม่มีตัวลบยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย ได้สามร้อยสามสิบห้า นำหนึ่งร้อยเก้ามาลบนะคะทำการลบหลักหน่วยค่ะห้าลบเก้าไม่ได้มีอยู่ห้าขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบห้า สามให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ สอง ทำการลบหลักหน่วยสิบห้าลบเก้า เก้าแล้วนับให้ถึงสิบห้าค่ะเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเหลือ หกตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ สองลบศูนย์เหลือ สองตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย สามลบหนึ่ง หนึ่งแล้วนับให้ถึงสามค่ะหนึ่งแล้ว สอง สาม เหลืออีก สองตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย ได้สองร้อยยี่สิบหก ข้อหนึ่ง สี่ร้อย ลบหกสิบห้า ลบหนึ่งร้อยเก้า ตอบสองร้อยยี่สิบหก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสอง หกร้อยเก้าสิบ ลบสี่ร้อยยี่สิบห้า ลบเจ็ดสิบเก้า วิธีทำตัวตั้ง หกร้อยเก้าสิบ ตัวลบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ลบห้าไม่ได้ มีอยู่ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ เก้า ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ แปด ทำการลบหลักหน่วย สิบลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือ ห้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ แปดลบด้วยสอง สองแล้วนับให้ถึงแปด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือ หก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย หก ลบด้วยสี่ สี่แล้วนับให้ถึงหก สี่แล้ว ห้า หก เหลือ สอง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย นำเจ็ดสิบเก้ามาลบนะคะ ทำการลบหลักหน่วย ห้า ลบเก้าไม่ได้ มีอยู่ห้า ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบห้า หก ให้เขายืมไปหนึ่งเหลือ ห้า ทำการลบหลักหน่วย สิบห้าลบเก้า เก้าแล้วนับให้ถึงสิบห้าค่ะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลือ หก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ ห้าลบด้วยเจ็ด ไม่ได้นะคะ มีอยู่ห้า ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบห้า สอง ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ หนึ่ง ทำการลบหลักสิบ สิบห้าลบเจ็ด เจ็ดแล้วนับให้ถึงสิบห้าค่ะ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลือ แปด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย หนึ่ง ไม่มีตัวลบนะคะ ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ข้อสอง หกร้อยเก้าสิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า ตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบ สี่ร้อยห้าสิบหก วิธีทำตัวตั้ง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทำการลบหลักหน่วย เจ็ด ลบด้วยสาม สามแล้วนับให้ถึงเจ็ดค่ะ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ แปด ลบด้วยสอง สองแล้วนับให้ถึงแปด สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย เจ็ด ลบด้วยหนึ่ง หนึ่งแล้วนับให้ถึงเจ็ดค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ หกร้อยหกสิบสี่ นำ สี่ร้อยห้าสิบหก มาเป็นตัวลบ ทำการลบหลักหน่วย สี่ลบหกไม่ได้ มีอยู่สี่ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสี่ หก ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ ห้า สิบสี่ลบหก หกแล้วนับให้ถึงสิบสี่ค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือ แปด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ ห้า ลบห้าเหลือ ศูนย์ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย หก ลบด้วยสี่ สี่แล้วนับให้ถึงหกค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เหลือ สอง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อยได้ สองร้อยแปด ข้อสาม เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบ สี่ร้อยห้าสิบหก ตอบ สองร้อยแปด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหาผลลบของจำนวนสามจำนวนที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง